ฮัลโหลตัวเอง
ตัวเองว่าไง
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ ทำไมอะ
เราเบื่อ
เบื่อเหรอ งั้นลองหาอะไรทำไหมเดินสยามดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย
เขาอยากอยู่คนเดียวแล้วอะ
งั้นก็ลองบอกพ่อแม่เนี่ยให้ออกจากบ้านก่อนไหมจะได้อยู่คนเดียวไง
คือเขาแบบ เขาไม่ต้องการตัวเองแล้วอะเขาไม่ต้องการเธอแล้วอะ
คือไม่ได้อยากอยู่กับเขาแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่เราก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะ
ตัวเองเข้าใจไหมเขาไม่อยากไปไหนมาไหนกับตัวเองแล้ว
อะไรนะ ตัวเองไม่อยากไปไหนมาไหนกับเขาแล้วเหรอ ใจสิก็เขาชอบไปแต่ที่เดิมๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ตัวเองก็ไม่อยากไปแล้ว
เอางี้ไหม เดี๋ยวเราชวนเพื่อนไปไหม พวกก้าวพวกเชอพวกปางเงี้ยเอาไหมนะชวนไปหลายคนนะจะได้ไม่ต้องไปด้วยกันสองคนนะ
คือไม่ไปไหนมาไหนกับตัวเองก็เลยให้ชวนเพื่อนไปด้วย
ใช่
โอ้ โอเค แล้วตัวเองเข้าใจไหมคือ เขามีคนอื่นน่ะเขามีคนอื่นไปแล้วเลยอ่ะ
ฮะ
เป็นไง
ตัวเองมีคนอื่นเหรอ
เขาแบบชอบคนอื่นมีคนอื่นเลยอ่ะ
ดีแล้วจะได้ไม่เหงาไง
โอเค ก็คือไม่เลิกเนาะ
โอเคงั้นเขาเล่นเกมก่อนนะ
โอ
เคจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย